ตรงนี้ใส่หมวกแค่ระวังกิ่งไผ่หน่อยๆนะพี่จะโดนกิ่งไผ่เข้า
อ่าอ่า ได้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  ระวังกิ่งไผ่นะแม่นะ
ครับ
วันธรรมดาคนไม่มี อ๋อ อ่า แต่ก็พอมีอยู่ อ่าพายเลยพายเลยแม่ก็เก่งนะ เนี่ย ออกกำลังกายทุกอย่าง ปล่อยเลยนะยกขึ้นสูง อย่าให้มันโดนโขดหิน โอเค
ผมสียาวเลย
อ่า วันนี้เราเราเลือกเลือกถูกลำจริงๆเลยนะเนี่ย ลำสีสวยดี ดูดิเอาเอา ดูที่ลูกน้องผมยังร้องอยู่เลยนะ
ส่วนมากมีแต่สีแดงพี่
อ่าใช่สีเหลืองสวยดี อืม อ่าแม่พายไม่เห็นต้นไม้นี่ไหมระวังนะ อ๋อโอ้โห คนก็มาเที่ยวเยอะอยู่นะ อ๋อ วันธรรมดาคนก็มาเที่ยวเยอะนะ ปกตินี่วันธรรมดาไม่ค่อยมีใช่ไหม
ครับวันธรรมดา
อ่าวันนี้คนเยอะ เอาเลยพายเลยครับพายเลย โอ้โหเย็นเลย
น้ำแรงนี่ต้องพายป่ะ
อ่าเอาเลยเอาเลย เอาเลยโอ้โห นะ
เอามันขึ้นมาตัวหนึ่งนี่
เดี๋ยวแล้วรอก่อนรอก่อนแลมโบ้อยากเล่นน้ำแล้วบอก
ปล่อยไหลไปก่อนได้ครับ
อ่า
เออ
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆ
จะมีจุดให้ลงเล่นน้ำแบบพี่ลอยตัวเล่นน้ำครับ
ครับ ไม่เป็นไรไปตรงนู้นเลยตรงโล่งๆเลย
แวะสไลเดอร์ตรงนั้นจะมีให้เล่นน้ำ
ไม่หัวเนาะ
อืม นะ
ไรเดอร์ไม่เอา
ไป